ยินดีต้อนรับ สู่ พุทธธรรมเสียงเล่า สำหรับวันนี้ เราจะพาใจไปผ่อนคลายกับธรรมะง่ายๆที่ช่วยให้คุณ วางได้ไว และ ปล่อยได้เบา เพราะเมื่อเรามองเห็นความไม่แน่นอนของชีวิตนั้น เราจะเริ่มเข้าใจว่า ไม่มีอะไรควรหนักจนเกินใจจะรับไหว เพราะชีวิตไม่แน่นอนเราจึงต้องใจเบาครับ ชีวิตไม่แน่นอนแต่ความไม่แน่นอนนั้น แน่นอนครับ คุณอาจเคยวางแผนอะไรไว้บางอย่าง วางแผนอะไรไว้อย่างดีแล้วนั้นแต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดครับ คนที่เคยอยู่ ก็จากไป คนที่เคยดีก็เปลี่ยนไป เรื่องที่เคยมั่นใจก็กลายเป็นเรื่องผิดพลาด และทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะคุณล้มเหลวครับแต่เพราะชีวิตมีธรรมชาติแบบนั้น ธรรมะจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์นั้น ตรัสไว้ว่า อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ นี่คือหัวใจของธรรมะ ที่ไม่ได้สอนให้เรากลัวการเปลี่ยนแปลง แต่สอนให้เรา ไม่ยึดมั่นจนเป็นทุกข์ครับ ความคาดหวังที่หนักเกินไป เท่ากับ ต้นตอของความเจ็บ เราเคยหวังให้คนคนหนึ่งอยู่กับเราตลอดไป เคยหวังว่างานนี้จะไม่ผิดพลาด เคยหวังว่าสิ่งที่เราลงแรงจะได้ผล ตามใจ แต่ยิ่งเราคาดหวังแน่นยิ่งเรายึดแน่นใจเราก็ยิ่งหนักครับ และเมื่อไรเปลี่ยนเราก็เจ็บทันที ใจเบาไม่ใช่ใจเฉยชาครับ หลายคนกลัวว่าไม่ยึดติดคือการไม่รักหรือไม่ใส่ใจ แท้จริงแล้วนั้นใจเบาคือใจที่รักเป็นครับ รู้ว่าอะไรควรวางรู้ว่าอะไรควรปล่อย รู้ว่าเราควบคุมไม่ได้ทุกอย่างครับ และการรักด้วยใจที่เบาคือรักที่ไม่ทำร้ายตัวเองครับ ธรรมะเล่าเรื่อง มีชายผู้แบกหินหนักครับ มีชายคนหนึ่งนั้น แบกหินก้อนใหญ่เลยครับ เดินอยู่กลางแดด คนอื่นเห็นก็ถามว่าทำไม ไม่วางลงล่ะ เขาตอบว่า ผมแบกมานานแล้วครับ จนไม่แน่ใจว่าจะวางยังไงเลยครับผม หลวงพ่อสอนไว้ว่านะครับ บางครั้งเราก็เป็นแบบนั้น แบกความคาดหวัง แบกอดีต แบกอนาคต จนลืมไปว่า ใจเราควรว่าง และเบากว่านี้ ผมมีวิธีฝึกให้ใจเบา ท่ามกลางชีวิตที่ไม่แน่นอนครับ มีดังนี้ครับ 1. เริ่มต้น วันด้วยการบอกตัวเองว่า วันนี้นะ ฉันจะไม่ควบคุมทุกอย่าง แต่จะอยู่กับทุกอย่างให้ดีที่สุด วิธีที่2ครับ ฝึกวางสิ่งเล็กๆก่อน วางความคิดลบ วางคำพูดร้าย วางเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องคิดซ้ำครับ 3. มีเมตตาต่อตัวเอง ยอมรับความผิดพลาด ไม่ต้องดีตลอดเวลา ไม่ต้องสมบูรณ์แบบครับ แค่นี้เราก็ใจเบาลงมากแล้วครับ ความเบาของใจคืออิสรภาพที่แท้จริงเลยครับ เมื่อเรายอมรับว่าชีวิตเปลี่ยนได้ทุกวัน เราจะไม่ตกใจง่ายเมื่อมีอะไรเปลี่ยน เราจะไม่เสียศูนย์ง่าย เมื่อคนเปลี่ยนไป และเราจะไม่พังง่าย เมื่อสิ่งที่เคยแน่นอนกลายเป็นว่างเปล่า เพราะเราได้ฝึกวางแล้วครับ ฝึกเบาแล้วครับ ฝึกอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ โดยไม่เสียหลักเลยครับ สำหรับวันนี้ สำหรับค่ำคืนนี้ก่อนหลับ ก่อนทุกท่านจะไปทำงาน ลองถามใจตัวเองเบาๆว่า มีอะไรบ้างที่ฉันยังแบกไว้ ทั้งที่มันไม่จำเป็นเลย แล้วหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยให้สิ่งนั้นค่อยๆวางลงในความเงียบ ของหัวใจเรานั่นเอง เพราะสุดท้ายแล้วนั้น การที่ชีวิตไม่แน่นอน ไม่ใช่ว่าเรื่องน่ากลัวนะครับ แต่มันคือพื้นที่ที่ให้เราฝึกปล่อย และรักตัวเองมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่อยู่กับ พุทธธรรมเสียงเล่า ขอให้คืนนี้คุณหลับด้วยใจที่เบา และตื่นขึ้นมาด้วยใจที่พร้อมรับความเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ทุกข์ครับ สวัสดีครับ